อง Cheng Vongsady นะครับ เราก็จะมาเล่น One Block ครับ ก็ซึ่งที่เราทำคลิปเสร็จแล้วก็ตามนั้น ก็ขุดต่อกันเลยดีกว่า จาก EP ที่ 6 ขุดต่อจาก EP ที่ 6 แกอย่ามาตรงนี้ กระต่ายสปอนทุกคน ตัวน้องไม้ สงสารน้อง คนแรก เด็กเนี่ย ทองมีสองก้อนแล้วนะ เฮ้ย แตงโมด้วย น่าอร่อย เออ จะเปลี่ยนเฟสทุกคน นี่ต้องขุดอีกนานนะ ต้องขุดอีกนานเลย เราจะเปลี่ยนเฟส <coughs> โอ้ย น้องหมี น้องติด โอ้ ปลอดภัยใช่ไหม ขนมปัง มีดิน พอถึง มีดินเพียงพอสำหรับการขยายพื้นที่หรือยังนะ พออยู่ พอ พอแล้ว ไป เริ่ม น่าจะได้ต่อยาวๆ เลยนะ มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ เฟสนี้ยังไม่มีสัตว์สปอนเลยทุกคน เอ้า เฟสนี้ยังไม่มีสัตว์สปอนเลย สปอนแค่กระต่ายนะทุกคน เฮ้ย ทุกคน เหมือนเดิม ขุด ดูสภาพ วาสลิน เฮ้ วาสลิน วาสลิน วาสเบิล มากัน โอ้ย ถ้าเป็นทองจะดี โอ้ ทอง แต่ขัดอธิษฐานเลย โอ้โห อะไรจะดวงดีขนาดนี้ ทุกคนปิดไว้นะ ต่อกัน ขุดยาวๆ อะไรสปอน น้องหมูใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ ทุกคน เอา แครอท แครอท โอ้ย เก็บของด่วน เก็บของ เราจะปลูก นี่คือตรงนี้ เอาของไว้ก่อน พวกแร่ แร่แล้วก็ควรเอาไปไว้ตรงนี้นะ อันนี้น่าจะหมดไป <coughs> อันนี้น่าจะหมดไปกับการที่จัดของ จัดแร่ พืชผัก แร่ก็มีทองมาด้วย แร่ก็มีทองมาด้วยนะทุกคน เอาไปไว้กันนะ เนมแท็ก เนมแท็ก เพิ่งเห็นว่ามันมีสองอันทุกคน เนมแท็ก แป๊บหนึ่ง กระดูกเอาไว้ตรงนี้ ถ้าหมาเกิดแล้วก็เอาเทรดมาเลย แตงโม ปลูกแตงโมไหม เราควรปลูกแตงโม ใช่ ควรปลูกแตงโม เมล็ดแตงโม ออกไป
เอายาลูกเอาไว้หลังตู้เย็นไหมลูก
เมล็ดแตงโม ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว Shut up มากชม เอาเหล็กอันนึงมาเผาแล้วกัน ทำเป็นถังน้ำ ทำเป็นถังน้ำ เอามาเผา กลายเป็นถังน้ำ นี่กลายเป็นถังน้ำ แป๊บเดียวคลิปจะจบแล้วทุกคน คลิปจบไวจังเลยอะ คลิปจะจบไวจังเลย กดผิดอัน ตัดขนแกะ ถังน้ำมาก่อน ถังน้ำ อึ๊บ ตักน้ำใส่นี้แล้วก็ จึ๊บ ได้ อ้า โอ้ โอ้ มากันต่อ ชอบ ไปให้พวกสัตว์ลงไป เราต้องใส่แทรปดอร์เพื่อไม่ให้สัตว์ลงไป แทรปดอร์ เราต้องการแทรปดอร์มาใส่ แทรปดอร์ แบบนี้เลยทุกคน อุปกรณ์ ฮะ แปลงข้าว ข้าวคือ number one number one ก็ต้องข้าว แปลงผักอันเทศนี้ อือฮึ ดีเลย ดีพอสมควร ขุดต่อ นิ้ว ที่ตัดขนแกะ แล้วก็ตอนขนแกะ คลิปจะยาวเกินไปไหมครับทุกคน น่าจะไม่ยาวนะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวลงไม่ได้